ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เฉินเซี่ยงเปิดฝาเตาปรุงยาออกแล้วหยิบเม็ดยาวิญญาณธาตุที่งดงามออกมาหนึ่งเม็ดตัวเม็ดยาราวกับถูกแกะสลักอย่างประณีตทั้งยังถูกห่อหุ้มด้วยประกายแสงสีทอง ที่ใจกลางของเม็ดยาปรากฏเป็นแสงสีขาวคล้ายกับเปลวเพลิงลุกโหม ซูเหมยเหยาออกมาจากแหวนนางสวมใส่ชุดธรรมดาสามัญทั้งผมเผ้ายังยุ่งเหยิง แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นกลับไม่อาจบดบังความงดงามอันไร้ที่เปรียบของนางได้ ที่สำคัญนั่นยังเป็นการเพิ่มความงดงามให้กับนาง นางขบริมฝีปาก ใบหน้าอันงดงามของนางเต็มไปด้วยความไม่พอใจ นางได้แต่แค่นเสียงเบาๆพลางจ้องมองรอยยิ้มอันชั่วร้ายบนใบหน้าเฉินเซี่ยง พี่เหมยเหยา ข้าเป็นผู้ช่ำชอง ท่านไม่ต้องกังวลหรอก ข้าจะไม่กัดลิ้นท่านแต่ ข้ากลัวว่าท่าจะกัดลิ้นข้ามากกว่า เฉินเซี่ยงยิ้มกรุ้มกริ่มพลางเดินเข้าหาซูเหมยเหยา ซูเหมยเหยาชำเลืองมองเม็ดยาวิญญาณธาตุในมือของเฉินเซี่ยง เฉินเซี่ยงสามารถสกัดกลั่นมันได้จริงและที่สำคัญคุณภาพของมันก็นับว่าสูงมาก สูงจนทำให้นางต้องยอมแพ้ เจ้าอยากจะเริ่มยังไง ใบหน้าของซูเหมยเหยาแดงเล็กน้อยขณะนางกล่าวเบาๆ เงยหน้าขึ้นแล้วหลับตาลองอ ที่เหลือก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้า เฉินเซี่ยงเลียริมฝีปากพลางกล่าวด้วยรอยยิ้มที่ชั่วร้าย ซูเหมยเหยาขัดขืนเล็กน้อยก่อนจะหลับตาของนางลงแล้วเงยหน้าขึ้นหาเฉินเซี่ยง หัวใจของนางเต้นรัว นางกระวนกระวายอย่างที่สุดโดยเฉพาะในยามที่นางสัมผัสได้ว่าเฉินเซี่ยงเริ่มขยับเข้ามาใกล้อย่างช้าๆเฉินเซี่ยงจ้องมองสาวงามผู้ทรงเสน่ห์พลางใช้หลังมือลูบไล้นวลแก้มของนางเพื่อลิ้มรสความนุ่มนวลบนแก้มนวลขาวละมุนละไม ยามนี้แพรขนตางามของนางกระตุกสั่นเล็กน้อยก่อนนางจะแค่นเสียงเบาๆแล้วกล่าวเร็วเข้า อย่าพิรีพิไร เฉินเซี่ยงหัวเราะซุกซนซูเหมยเหยายอมรับความพ่ายแพ้แล้วทั้งคู่ก็สวมกอดซึ่งกันและกัน เฉินเซี่ยงยิ้มก่อนจะก้มหน้าเข้าหานางอย่างช้าๆพลางใช้มือข้างหนึ่งรวบไปที่เอวอันนุ่มนวลและบอบบางของนาง นางขัดขืนเล็กน้อย แขนของเฉินเซี่ยงกอดรัดเอวของนางแน่นขึ้น แต่ก่อนที่นางกำลังจะกล่าวบางอย่าง ริมฝีปากดุจผลเชอรี่ของนางพลันถูกผนึกไว้ด้วยริมฝีปากของเฉินเซี่ยง ซูเหมยเหยารู้สึกได้เพียงว่าลิ้นของเฉินเซี่ยงกำลังรุกล้ำเข้ามาในปากของนางอย่างดุเดือด เขาพยายามทำให้ปากของนางอ้าออกในยามนี้ ใบหน้าอันงดงามของนางอาบย้อมไปด้วยสีแดง หัวใจของนางเต้นรัวราวกับบ้าคลั่ง เฉินเซี่ยงเองก็ไม่ต่างกันเขารู้สึกตื่นเต้นและเบิกบานส่วนนางกลับทั้งอายทั้งหงุดหงิดเอาลิ้นของท่านออกมาเดี๋ยวนี้ท่านพนันท่านต้องจ่ายเฉินเซี่ยงสัมผัสศักดิ์สิทธิ์สื่อสารกับนาง ซูเหมยเหยาไม่เต็มใจทำตามที่เฉินเซี่ยงบอกแต่เมื่อลิ้นอันหอมหวานของนางประสานเข้ากับลิ้นของเฉินเซี่ยงร่างกายของนางพลันสั่นสะท้าน ความรู้สึกสบายและยอดเยี่ยมอย่างบอกถูกได้ส่งผ่านมายังลิ้นของนางกระทั่งกระจายไปทั่วร่างจนทำให้นางไม่อาจควบคุมความกระหายใคร่อยากของนางได้ ทั้งสองต่างดื่มด่ำกับความรู้สึกแปลกและน่าอัศจรรย์โดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวราวกับอ้อมกอดกลายเป็นความลุ่มหลงกระทั่งลมหายใจของทั้งสองยังกระชับสั้นถี่ขึ้น ถี่ขึ้น อุณหภูมิร่างกายร้อนขึ้นและความรู้สึกอบอุ่นพลันเอ่อล้นออกมาจากร่างกายของทั้งสอง ขณะที่เฉินเซี่ยงและซูเหมยเหยากำลังดื่มด่ำกับความรู้สึกอันเร่าร้อนไม่รู้จบกระทั่งไม่ทราบว่าเวลาได้ผ่านไปนานแค่ไหนราวกับมันเป็นช่วงเวลานิจนิรันดร์ทันใดนั้น หลงเสวี่ยอีกลับทำลายฉากอันหวานชื่นจนย่อยยับมีคนกำลังมาเฉินเซี่ยงจำต้องปล่อยซูเหมยเหยาอย่างไม่เต็มใจนางผละออกจากอ้อมกอดของเฉินเซี่ยงดวงตาคู่งามของนางจ้องมองเฉินเซี่ยงด้วยความสับสน แต่ไม่นานนางก็ก้มหน้าลงแล้วกลับเข้าไปในแหวน เฉินเซี่ยงยิ้มก่อนจะเลียริมฝีปากเพื่อลิ้มรสความรู้สึกที่เหลืออยู่ หลังซูเหมยเหยาเข้าไปในบ้านหลังน้อยภายในแหวน นางทิ้งตัวลงบนที่นอนอไร้ซึ่งคำกล่าวราวกับนางกำลังครุ่นคิดบางอย่าง ยามนี้ใบหน้าของนางยังคงแดงระเรื่อ เมื่อเป่ยยู่อยู่เห็นอาการของซูเหมยเหยานางจึงได้แต่งอุนององอเฉินเซี่ยง จูบคืออะไรเหรอ มันอร่อยไหม ข้าก็อยากลองบ้า จู่ๆหลงเสวี่ยอีก็กล่าวขึ้นน้ำเสียงของนางเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น อร่อยก้นข้าสินี่แต่ละวันเจ้าคิดเป็นแค่เรื่องกินหรือไง ไปให้พ้นเลยยายเด็กบ้านี่เป็นเรื่องของผู้ใหญ่เด็กไม่เกี่ยว เฉินเซี่ยงตำหนิพลางเย้ยหยันนาง พึ่งข้าอยู่ในไข่มังกรมาหลายพันปี เจ้านั่นแหละเด็กน้อย นางตวาดด้วยน้ำเสียงอันนุ่มนวลของนาง เฉินเซี่ยงออกจากห้องส่วนตัวแต่ทันทีที่เขามาถึงสวนน้อยของเขา เขากลับพบผู้อาวุโสเม็ดยายืนเอ๋ออยู่ใต้ต้นผลเพลิงเก้าตะวัน เมื่อนางรู้ว่าเฉินเซี่ยงมานางจึงหันกลับมาถามเฉินเซี่ยงอย่างรวดเร็ว เกิดบ้าอะไรขึ้นที่นี่ เฉินเซี่ยงเกาหัวแล้วยิ้มก่อนกล่าว นี่ก็ไม่ถือว่าเลวร้ายไปซะทั้งหมด ใช่ไหม นางเค้นเสียงเย็นชาพลางกล่าว ไร้สาระ ดอกบัวห้าสีต้นผลเพลิงเก้าตะวันหญ้าวิญญาณเพลิงหญ้าเพิ่มวิญญาณดอกวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ต้นผลวิญญาณโลหะต้นพันเส้นโลหิตพวกนี้มันของดีทั้งนั้น บอกข้ามาตามตรงว่าท่านไปเอาของพวกนี้มาจากไหน ต้นผลเพลิงเก้าตะวันออกผลแล้วสองผลทำให้ผู้อาวุโสเม็ดเชื่อว่าเฉินเซี่ยงไม่ได้เพิ่งปลูกพวกมันแน่ ด้วยความที่นางเพิ่งกลับมาจากการเก็บตัวบ่มเพาะทำให้นางไม่รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นภายนอก มิอย่างนั้นนางคงไม่ต้องถามเฉินเซี่ยง เจ้าต้องเก็บไว้เป็นความลับและห้ามบอกใครเด็ดขาด เฉินเซี่ยงกล่าว บอกมาเถอะหน้าเราต่างก็รู้ความลับของกันและกันมากมาย เรื่องแค่นี้ท่านไม่ต้องเตือนข้าหรอก เฉินเซี่ยงยิ้ม สมุนไพรทั้งหมดพวกนี้ข้าไปจิกมาจากเขาราชาสมุนไพร ข้าไม่หาเนนอไอจอว่าตอนนี้ตระกูลลู่กำลังตามหาตัวข้าอยู่แน่ นางประหลาดใจไปชั่วครู่กลายเป็นว่าเฉินเซี่ยงบุกไปที่เขาราชาสมุนไพร นางรู้ว่าตระกูลลู่ไม่ได้อ่อนแอขนาดที่ยอมให้เฉินเซี่ยงบุกไปเอาสมุนไพรฟรีๆ ข้าจะสร้างการเรียงตัวที่นี่ เร็วเข้ารีบไปได้แล้วประมุขกำลังรวบรวมคนตั้งแต่ขอบเขตนักสู้แท้จริงขึ้นที่อยู่ในนิกายในตอนนี้ นางกล่าวที่นางต้องหยุดเก็บตัวบ่มเพาะก็เพราะกู่ตงเฉิน เฉินเซี่ยงเดินตามนางออกไปจากลานราชาสุดยอดเม็ดยา สถานที่รวมตัวกันคือสถานที่เปิดขนาดใหญ่ในดินแดนลี้ลับ ระหว่างทางเฉินเซี่ยงเห็นวินเสี่ยวเตาและคนอื่นๆ ซึ่งท่าทางของพวกเขานับว่าไม่เลว เพียงเฉินเซี่ยงชายตามองค์ก็รู้แล้วว่าพวกเขาได้ประสบกับโชคดี เจ้าอ้วน นี่เจ้าโชคดีอีกแล้วเหรอ เฉินเซี่ยงกล่าวถามพลางหัวเราะ ก็เกือบเกือบละนะพอดีข้าได้ภารกิจระดับสูงที่ง่ายเอามากๆ เจ้าอ้วนหัวเราะพลางกล่าวตอบ เจ้าอ้วนนับเป็นนักธุรกิจซึ่งแน่นอนว่าสายตาของเขาย่อมดีเอามามาเพียงแต่เรื่องโชคก็ยังนับว่ามีความจำเป็นด้วยเช่นกัน พี่ใหญ่เฉินตอนนี้ท่านประมุขเรียกรวมตัวเหล่านักสู้ขอบเขตนักสู้แท้จริงทุกคน ดูเหมือนการต่อสู้ระหว่างนิกายฝ่ายธรรมะและนิกายฝ่ายปีศาจกำลังจะเริ่มขึ้น อ้อจริงสิตระกูลลู่ประกาศค่าหัวของท่านเพิ่มอีกห้าล้านผลึกศิลาดูเหมือนค่าหัวของท่านจะขึ้นอีกแล้วนะ วินเสี่ยวเตากล่าวด้วยท่าทางนับถือเมื่อไหร่ข้าถึงจะมีค่าหัวกับเขาบ้าง หากเป็นเช่นนั้นมันจะเป็นฉากที่งดงามขนาดไหนกันนะเฉินเซี่ยงส่ายหัวหากตระกูลลู่ไม่ขึ้นค่าหัวของเฉินเซี่ยงย่อมเป็นเรื่องที่แปลกมากเพราะเฉินเซี่ยงถึงกับโกนขนหน้าแข้งของพวกมันจนเกลี้ยงเฉินเซี่ยง เจ้าทำอะไรกับตระกูลลู่ทำไมพวกมันถึงได้ตั้งค่าหัวของเจ้าสูงขนาดนั้นขนาดตอนที่เจ้าสังหารผู้อาวุโสของพวกมันพวกนั้นยังไม่ได้ตั้งค่าหัวของเจ้าเลยชูเหวยหลงกล่าวถามเฉินเซี่ยงหัวเราะแล้วกล่าวข้าไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย ข้าแค่ไปเยือนตระกูลลู่เท่านั้นเมื่อเห็นรอยยิ้มบนใบหน้าของเฉินเซี่ยงวินเสี่ยวเตาพลันเข้าใจความหมายของคำว่าไปเยือนซึ่งหมายถึงเฉินต้องได้ประโยชน์จากเรื่องนี้แน่เพราะจากค่าหัวของเฉินเซี่ยง พวกเขามั่นใจว่าเฉินเซี่ยงต้องได้โชคลาภมากมายเฉินเซี่ยงแล้วส่วนแบ่งของข้าล่ะ ข้าช่วยเจ้าสืบหาข่าวของตระกูลลู่เชียวนะเจ้าอ้วนรีบจับแขนของเฉินเซี่ยงไว้อย่างรวดเร็วก่อนจะรีบรับขวดหยกขวดหนึ่งจากเฉินเซี่ยงทันทีที่เจ้าอ้วนเปิดฝาขวดออกเขากลับเปล่งเสียงอุทานแปลกๆออกมา ใบหน้าของเจ้าอ้วนเต็มไปด้วยความประหลาดใจและความตื่นเต้นเขารีบปิดขวดอย่างรวดเร็วแล้วพยายามสงบท่าทีก่อนจะทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ที่เจ้าอ้วนมีอาการเช่นนั้นก็เพราะเฉินเซี่ยงให้เม็ดยาสร้างรากฐานกับเจ้าอ้วนสองเม็ดถ้าน้องสาวคนอื่นๆของข้างดูงามงามมากกว่านี้ก็คงจะดีเจ้าอ้วนถอนหายใจในสายตาของมัน เฉินเซี่ยงนับเป็นเศรษฐีใหม่ที่ตรงไปตรงมาและยังใจกว้างเป็นอย่างมากแม้ความแข็งแกร่งวินเสี่ยวเตาและชูเหวยหลงจะนับว่าดีเยี่ยมในคนรุ่นเดียวกันแต่เฉินเซี่ยงยังคงรู้ว่าความแข็งแกร่งของทั้งสองยังขาดไปนิด ดังนั้นเฉินเซี่ยงจึงมอบเม็ดยาสร้างรากฐานให้กับทั้งสองคนละสองเม็ดด้วยเพื่อช่วยให้ทั้งสองได้เพิ่มพูนความแข็งแกร่งอย่างรวดเร็ว เม็ดยาสร้างรากฐานย่อมช่วยสหายของเฉินเซี่ยงให้เพิ่มพูนความแข็งแกร่งได้หลังจากกลืนเม็ดยาลงไปความแข็งแกร่งของพวกเขาจะน่าสะพรึงกลัวยิ่งขึ้น ความแข็งแกร่งของเหล่าสหายนับว่าเหนือกว่าคนในรุ่นเดียวกันหลายเท่าซึ่งต้องไม่นับรวมสัตว์ประหลาดที่ผิดธรรมดาอย่างเฉินเซี่ยงเม็ดยาสร้างรากฐานนับเป็นเม็ดยาหายากและล้ำค่า จะมีก็เพียงเฉินเซี่ยงที่มีเม็ดยาสร้างรากฐานในครอบครองมากขนาดด้วยทักษะการปรุงยาที่น่าพิศวงของเขาไม่เพียงเฉินเซี่ยงสามารถสกัดกลั่นมันได้อย่างรวดเร็ว คุณภาพของเม็ดยาที่เขาสกัดกลั่นออกมาก็นับว่าสูงมากกระทั่งพลังของเม็ดยายังมากกว่าเม็ดยาของนักปรุงยาคนอื่นๆหลายเท่านักเจ้าอ้วนรู้จักเม็ดยาสร้างรากฐานดี เพียงเขาชำเลืองมองเขาก็สามารถบอกได้ว่าเม็ดยาสร้างรากฐานพวกนี้ผิดธรรมดาสามัญ
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ